ช่วงสาระน่ารู้
ครับ สาระน่ารู้วันนี้คือ ไม่อยากเป็นกรดไหลย้อนควรทำตามสิ่งนี้ 1. กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ กินตรงเวลาไม่ต้องเร่งรีบ 2. ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ 3. หลีกเลี่ยงอาหารทอดและอาหารมัน 4. ควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอ 5. ทำกิจกรรมคลายเครียด เช่น การออกกำลังกาย อ่านหนังสือที่ชอบ 6. หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มกาแฟคาเฟอีนที่มีคาเฟอีน 7. ไม่สูบบุหรี่ 8. ไม่ควรกินอาหารในช่วงเวลา 3 ชั่วโมงก่อนเข้านอน ข้อมูลนี้อ้างอิงจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล สำหรับสาระน่ารู้วันนี้ก็เพียงเท่านี้ รักษาสุขภาพและดูแลตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม